สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้วันที่ 4 สิงหาคม 2564 นะคะ ตอนนี้แก้วก็เพิ่งไปทำงาน แล้วก็แวะทำบุญเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกำลังจะกลับบ้าน ก็เอาบุญมาฝากทุกคนด้วยเมื่อเช้าไปปล่อยปลาแล้วก็ใส่บาตรแล้วก็มาทำงานพอทำงานเสร็จปุ๊บก็แวะทำบุญนะ เดี๋ยวจะส่งเลขให้ในกลุ่มดูว่าแก้วได้ลูกปิงปองเลขอะไรและเลขทำบุญแบงค์อะไรนะคะ ส่วนคนที่อยู่นอกกลุ่มนะคะ ก็เดี๋ยวดูแนวทางการเสี่ยงโชคในวันนี้ แล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดี คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับเงินในกระเป๋าตอนนี้มีเงินเท่าไหร่ลองนับดูแล้วซื้อเลยเลขนั้นนะคะ วันอาทิตย์ให้ซื้อเลขเงินในกระเป๋าได้เลย ส่วนคนที่เกิดในวันจันทร์นะคะ วันนี้ให้หยิบเอกสารขึ้นมาหรือใบเสร็จ สมมติใครไปดูกระเป๋าสตางค์ตัวเองมีใบเสร็จ เลขใบเสร็จในกระเป๋าตังค์จะให้โชค ดูเลขที่ใบเสร็จหรือยอดจ่ายในใบเสร็จของอะไรก็ได้ใบเสร็จอย่างเช่นค่าน้ำค่าไฟหรือซื้อของในเซเว่นซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรเงี้ยได้หมด หรือถ้าไม่มีใช้ตั๋วรถเมล์ก็ได้นะคะ เป็นเลขใบเสร็จที่อยู่ในกระเป๋าสตางค์นะคะ วันจันทร์ วันอังคารให้ซื้อเลขญาติผู้ใหญ่ที่คุณนับถือที่สุดในบ้านนะคะ วันอังคารให้ซื้อเลขญาติผู้ใหญ่ที่สุดในบ้านที่คุณนับถือที่สุด หรือญาติที่คุณนับถือที่สุดก็ได้เขาจะให้โชคให้ลาภคุณนะคะ คนวันอังคารได้เลขจากญาติผู้ใหญ่ วันพุธให้ซื้อถ้าคุณมีลูกนะคะ คนเกิดวันพุธ ให้ซื้อเลขคนรักหรือความรัก เพราะว่าคนรักของคุณจะให้โชคให้ลาภคุณในวันนี้นะคะ แต่ถ้าในกรณีคุณเป็นสาวโสดหนุ่มโสด คุณรู้สึกรักใครชอบใครมากที่สุดคุณซื้อเลขเกี่ยวกับเขาคนนั้นค่ะ นะพุธแล้วเนาะมาต่อที่วันพฤหัสวันพฤหัสให้ซื้อเลขการทำบุญทำทาน เลขปล่อยปลาเมื่อเช้าก็ได้นะคะ หรือเลขทำบุญที่เดี๋ยวก็จะส่งให้ก็ได้นะคะ แต่ถ้าคุณอยู่นอกกลุ่มลองซื้อเลขทำบุญที่คุณชอบได้เลยนะคะ นี่คือวันพฤหัสนะคะ ให้ซื้อเลขการทำบุญ ส่วนคนที่เกิดในวันศุกร์เหมือนหมอแก้ว ในวันนี้ให้ซื้อเลขทะเบียนรถค่ะ เลขยานพาหนะ เลขการเดินทางของคุณก็ได้ คุณจะได้โชคได้ลาภจากการเดินทางเลขยานพาหนะนะคะ คนเกิดวันศุกร์ย้ำคนเกิดวันศุกร์เหมือนหมอแก้วให้ซื้อเลขทะเบียนรถหรือเลขยานพาหนะนะคะ คุณจะได้โชคได้ลาภจากการเดินทางค่ะ ส่วนคนที่เกิดในวันเสาร์นะคะ ได้ไพ่ใบนี้แก้วแนะนำว่าวันนี้ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการทำงาน การทำงานจะให้โชคให้ลาภคุณคำว่าการทำงานก็คือวันเริ่มต้นการทำงาน รหัสพนักงานเงินเดือนปัจจุบัน แต่ถ้าคุณเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ให้ซื้อเลขเบอร์มือถือแทน หรือถ้าคุณเป็นพวกลูกจ้างทั่วไป คุณได้เงินจากคนไหน คุณลองซื้อเลขเกี่ยวกับเขาคนนั้น อย่างเช่นเบอร์มือถือหรืออายุของเขานะคะ อันนี้คือแนวทางกว้างๆของวันนี้เนาะขอให้พวกคุณโชคดีค่ะ เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ